สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surface Love Tarot นะคะ วันนี้มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณแล้วกันนะคะ ว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอในวันนี้ มาดูซิ เกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณกันบ้าง พลังงานของคนที่กำลังจะเจอ กำลังจะเจอความพิเศษ ความวิเศษในตัวเอง เดี๋ยวแม่หมอจะขอเกริ่นก่อนเลยนะ พลังงานของคุณนะนะ คุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง รักตัวเอง มีเสน่ห์ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง จนทำให้ความรู้สึกรักตัวเองของคุณน่ะมัน มัน มันเป็นพลังออร่า พลังงานออร่าที่เปล่งประกายออกไป คุณจึงเป็นคนคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ดึงดูด คนรอบข้างมากๆ ยิ่งถ้าคนที่เขาได้รู้จักคุณน่ะ เขาไม่เคยรู้จักคุณเลยเนี่ย เขาจะไม่รู้อ่ะ เขาจะคิดว่าคุณเป็น เป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นคนแบบว่า อื้อหือ อย่างนี้ อย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย โดย โดย โดยที่มองภาพรวมภาพภายนอกของคุณนะ แต่ถ้าเขารู้จักคุณ เขาได้คบกับคุณ เขาได้รู้จักคุณไปทีละหน่อย เขาจะรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีมากๆอ่ะ ตอนนี้ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณที่ผ่านมานะ แต่คุณกำลังจะได้เจอโซเมทเนื้อคู่ จาก จากการที่คุณหันกลับมารักตัวเองเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเอง ดูแลสุขภาพ ดูแลผิวพรรณ ดูแล ดูแลตัวเองอ่ะ คือการรักตัวเองเนี่ย เท่ากับเรามาทนุถนอมตัวเองอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ได้ไปโฟกัสที่ภายนอกคนอื่น เราหันกลับมารักตัวเองก่อน เพราะว่ามันเป็นฐานของการใช้ชีวิต เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ ดูแลคนอื่นได้เลย ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง แต่คุณรู้กลไกตรงนั้นแล้วอ่ะ การดูแลตัวเองของคุณไม่ได้การเห็นแก่ตัว แต่มันคือพลังที่คุณจะต้องสร้างพลังตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะส่งออกสู่ภายนอก มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะ พลังงานของคุณในวันนี้เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็ศึกษาหาความรู้ อาจจะเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณก็ได้นะ เข้าใจกฎอะไรต่างๆ บนโลกใบนี้ เข้าใจสัจธรรม เข้าใจธรรมชาติเนี่ย พลังงานตรงนี้จะดึงดูดเนื้อคู่โซเมทเข้ามา แล้วก็คนคนนี้จะแบบ คล้ายๆว่าทนุถนอมคุณมากอะ คอยปกป้อง คอยดูแล อยากที่จะมาดูแล อยากที่จะมาปกป้อง อยากที่จะเป็นคนที่มา support คุณอะไรทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณดูน่าทนุถนอมมาก เป็นพลังงานของคนที่มีความน่ารักในตัว คนที่เขามองคุณอาจจะมองคุณเป็นคนสวย เป็นคนหล่อที่คือดึงดูด มีพลังงานที่ดึงดูด เพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย แต่พอรู้จักกันจริงๆแล้วว่าคุณไม่ได้มีไปทางสายนั้นนะ คุณเป็นคนที่น่ารักอะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ถ้าคนที่เจอกันแบบฉาบฉวยไปเจอกันสถานที่ต่างๆ แล้วแบบเหมือนจะจีบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะติดกับดักคุณมากเลย เขาจะเล่นไม่ได้แล้วเขาจะจริงจัง แล้วเขาจะพอรู้จักกันนานขึ้นนานขึ้นน่ะ เขาจะเข้าใจเลยว่า เฮ้ย คนคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ นิสัยก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ดูผิดจากที่เจอกันครั้งแรก นี่คือพลังงานของคุณนะ มัน มันรวมไปถึงพลังงานของเขาด้วยใน ในวันนี้ ของคนคนนั้นด้วย ดีมากๆเลย พลังงานน่ารักมากๆ แล้วแม่หมอมา ให้ไพ่ช่วยขยาย คุณน่าจะเจอเขาแล้วอะ เพราะมันมีพลังงานของเขาเข้ามา ให้แม่หมอได้รับรู้ว่าเขาเจอคุณแล้ว แล้วตอนแรกอะเขาไม่ได้ไม่คิดเลยว่าจะเจอคนแบบนี้ จะคุณจะเป็นแบบนี้ พอรู้จักกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ คนคนนี้น่ารักมาก คนคนนี้น่ารักมากๆ แล้วก็เหมือนติดกับดักอะ เหมือนเขาอะติดบ่วงหัวใจอะ มันเหมือนคุณไปติดเบ็ด อืม คุณไปตกเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่คิดหรอกนะ เขาคิด เขา เขาคิดว่าคุณเป็นเหยื่อเขามากกว่า แล้วพอได้รู้จักกันหนัก หนักขึ้น หนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขากลับเป็นเหยื่อของคุณ อืม แบบ แบบนั้นนะ แม่บอกมาดูก่อน คุณห้าใบ เขาห้าใบนะคะ เขาห้าใบนะคะ เดี๋ยว แยกฝั่งดีกว่านะใต้สำรับเป็นห้าดาบ ห้าดาบบ่งบอก The Moon ห้าดาบ The Star เก้าดาบ อาจจะมีคนที่กำลังเครียดอยู่บ้างนะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ดูคุณก่อน King of Wands Four Pentacles Six of Wands Six of Swords แล้วก็ Queen of Swords พลังงานของคุณแบบยอดเยี่ยมมากๆ ราชาถือไม้ ราชินีถือดาบ แล้วก็หกไม้คือชัยชนะ หกดาบก็คือการที่ move on ตัวเองจากเรื่องที่มันแย่ๆได้ จากเรื่อง toxic ในชีวิต ตอนนี้คุณอยู่ในจุด Queen of Swords ก็คือการที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ เป็นคนที่ไม่ยำเกรงต่อสถานการณ์ใดๆในชีวิตแล้ว คือฉันเจอมาเยอะแล้ว แบบโชคโชนแล้ว ฉันไม่ยอมให้ตัวเองตกเป็นเหยื่ออีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย พลังงานแกร่ง แล้วก็เก่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปอยู่ตลอดตลอดอะ คุณถึงแม่หมอถึงเห็นพลังงานของคนที่รักตัวเองมากๆอะ โฟมากๆมาดูเขา High Priestess นี่คือเขา เด็กถือเหรียญ เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ The Fool Nine of Pentacles พลังงานของเขา เขาก็ เขาก็อยู่ในจุดที่เป็นอิสระนะ เขาก็อยู่ในจุดที่เขาก็อยู่ได้นี่แหละ เขาก็อยู่ได้ เขาก็เหมือนเริ่มวางแผนในการใช้ชีวิต แต่มันมีบางอย่างที่เขารู้สึก มันมีบางอย่างที่เขาเจอปัญหาอยู่ในตอนนี้ เขาเจอปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเขามีปัญหาอะไร แต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยชีวิตของเขาก็โอเค ในตอนนี้เป็นการเริ่มต้นวางแผนการใช้ชีวิต การอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาก็ไม่เดือดร้อนอะไรมากมาย แม่หมอไม่เห็นปัญหาทางด้านการเงินถึงแม้ว่าห้าเหรียญจะขึ้น แต่มันมีเก้าเหรียญมาประกบตอนท้ายเนี่ย ตอนนี้เขาก็สวยๆหล่อๆของเขานั่นแหละไป แต่ว่ามีอุปสรรคและปัญหาในความขัด ขัดข้องใจอะไรอย่างนี้ หรือ หรืออาจจะเป็นเพราะคุณหรือเปล่า High Priestess มันยังไม่ชัดเจน คุณอาจจะยังไม่ชัดเจนกับเขามากเท่าที่ควร เขาเลย เขาเลยรู้สึกแบบนั้น เขาเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณจะชอบเขาหรือเปล่า คุณจะจริงใจกับเขาหรือเปล่า คุณจะจริงจังกับเขาแน่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นความรู้สึกนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของเขา แล้วก็สิ่งที่ สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาล่ะ สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาก็คือ Ten of Cups คุณก็รู้สึกว่าเขาก็โอเคนะ เขาก็เป็นคนที่เหมือนกับพึ่งพาอาศัยได้อะ พึ่งพาอาศัยได้ แล้วก็ถ้าจะคิดถึงอนาคตก็มีโอกาส คุณก็แอบวางอนาคตไว้กับเขาเหมือนกันนะ สิบถ้วย สองดาบ เด็กถือดาบ แต่ก็แอบไม่มั่นใจอะ ถึงจะรู้สึกว่า เออ โอเค คนคนนี้ก็มีอนาคตเหมือนกันนะ ก็สามารถที่จะวางแผนอนาคตด้วยกัน ร่วมกันได้ แต่ก็มีบางอย่างที่จะต้องคิดมากนิดนึง ที่จะต้องแบบเหมือนต้องต้องคิดเยอะนิดนึงสำหรับคุณนะ คิดเยอะนี่ไม่ถึงกับว่าเครียดหรอก แต่คุณจะต้องพิจารณาในบางเรื่องกับเขา เหมือนคุณก็แอบระแวงเขาบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวแม่หมอจะขยายหน่อยว่า คุณมีความระแวงเขาในเรื่องใด Judgment สองไม้แล้วก็ห้าดาบ อืม พลังงานห้าดาบ พลังงานของห้าดาบ The Sun คุณคิดว่าไม่รู้นะ คนคนนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ใกล้คุณหรือเปล่า ไม่แน่ใจเพราะมีสองไม้นะคะ มีสองไม้ คุณอาจจะระแวงระยะทางว่า หนึ่งเลยเนี่ย คุณจะระแวงเขาเกี่ยวกับว่าเขาจะจริงใจไหม คุณก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่า เพราะว่าความไกลกันเนี่ยมันจะลงตัวหรือไม่ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มันมีบางอย่างในคำพูด ในคำพูดบางครั้งก็ จะมีบางคนน่ะที่แบบ เวลามีปัญหากันก็จะพูดแรงนิดนึงอ่ะอืม พูดแรงนิดนึงจะเป็นที่เขาหรือเปล่า เป็นที่เขาหรือเปล่า หรือเป็นที่คุณก็ได้ แต่มันมีประเด็นที่ว่าเวลาพูดคุยกันแล้วเวลาไม่ ไม่ค่อยลงกันอะไรอย่างเงี้ย จะแบบมีคนที่อารมณ์ร้อนอยู่คนนึงแหละ มีคนที่อารมณ์ร้อนก็เลย อืม น่าจะเป็นเขานะ อะไร ถ้าเป็นกรณีที่ ถ้าคุณคิดว่าถ้าเป็นเขานะ ถ้าเป็นเขาอ่ะ คุณก็กลัวว่าจะไปกันรอดไหม แล้วมันจะโอเคไหม มันจะเป็น The Sun ไหม ชีวิตคู่ของคุณจะเป็น The Sun ไหม อะไรไหม แต่ถ้าเป็นคุณเอง คุณก็ระแวงว่า เออ แล้วเขาจะรับคุณได้ไหม แล้วเขาจะโอเคไหม ถ้าวันหนึ่งนิสัยใจคอของคุณเป็นแบบนี้อะไรยังไง เขาจะรับได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็มีความ ความกังวลเรื่องนี้เล็กน้อยนะคะ แล้วเรามาดูความในใจของเขาอีก แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ดูฝั่งเขาบ้างนะคะ เด็กถือไม้เท้า ห้าถ้วย เออ ไม่ใช่ห้าถ้วย ทำไมแม่หมอบอกห้าถ้วย แปดถ้วยแล้วก็แปดไม้ แปดถ้วยแล้วก็แปดไม้ เออ คุณกับเขานี่ค่อนข้างสับสน ค่อนข้างสับสนน่ะ เหมือนยังใหม่กันอยู่หรือเปล่า Justice แม่หมอขอขยายนะ หนึ่งถ้วย โอเค เขากลัวคุณทิ้งเขา ในตอนนี้นะ ถ้า ถ้า ถ้ามีปากเสียงกันนะ ถ้ารู้สึกว่าทะเลาะกันในตอนนี้ ทะเลาะกันเกิดขึ้น เหตุการณ์สดๆร้อนๆเลย หรือเหตุการณ์ที่ผ่านมา หรืออะไรก็ได้นะ เขารู้สึกว่า เฮ้ย จะโดนคุณทิ้งหรือเปล่านะ คุณ คุณไม่พอใจหรือเปล่า คุณจะหันหลังหนีเขาหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเขารักคุณนะ หนึ่งถ้วยออกมานะ เขาบอกว่า ก็บอกว่าเขารักคุณ เขารักคุณแล้วก็แคร์คุณมากด้วย คนคนนี้เขาแคร์คุณมาก นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดคือว่าในการเริ่มต้น กับคุณเนี่ย เหมือน เป็นความท้าทาย เหมือนเป็นเรื่องที่ทำให้เขามี passion น่ะ เขารู้สึกกระตือรือร้น เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีชีวิตชีวา เขารู้สึกดี คุณไปเติมไฟในตัวให้เขาอะ อืม คุณไปเติมไฟในตัวให้เขา พลังงานทั้งสองฝ่ายตอนนี้อาจจะยังไม่คลิกกันนะ อาจจะยังรู้นิสัยใจคอกันได้ไม่เท่าที่ควร แต่จริงๆแล้วพวกคุณสองคนน่ะ น่าจะมีใจให้กับกันและกันนะ อืม พวกคุณสองคนรักกันนี่แหละ ชอบพอกัน แต่ยังต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อีก อีกยาวเลย อืม อีกยาวเลย เป็นการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ แม่หมอจะให้ไพ่ช่วยแนะนำ ช่วยบอกว่าคุณสองคนควรจะ ปรับปรุงหรือควรจะแก้ไขหรือควรจะ ดำเนิน ชีวิตยังไงต่อ The Devil The Devil King of Cups King of Cups เดี๋ยว ทำไมกล้องไม่หมอไม่โฟกัส King of Cups โอเค King of Cups The Devil แปดดาบ The Empress The Empress เนี่ยจะมาทุกคลิป สองสามวันมาแล้วนะ แล้วก็สามไม้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกพลังงานของคุณกับเขา คำแนะนำ คำแนะนำเลยก็คือว่าไม่ต้องไปเครียดนะคะ ใต้สำรับเป็น The Emperor ไพ่เนื้อคู่ก็มาแหละ Soulmate The Emperor The Empress คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน ไพ่ Soulmate ไพ่ Soulmate ตัวเนี้ย คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน ยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะ ยังไงก็หนีกันไม่พ้น สิ่งที่ไพ่แนะนำมาก็คือ คุณสองคนน่ะมี มีจิตวิญญาณที่ผูกพันกันมา เนี่ย มันหนีกันไม่พ้นอะ ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าหนีกันไม่พ้นนะ ผูกโยง ผูกเกี่ยวกัน มี passion โหยหาซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความรักซึ่งกันและกัน แต่ในปัญหาในในการดำเนินชีวิตและการประคับประคองความรักอะ มันไม่มีใครที่จะแบบว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะ มันต้องมีอุปสรรคมีปัญหาบ้าง ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไข ไม่ต้องไปวิตกกังวล ไม่ต้องไปเครียดอะไร คุณได้พัฒนาต่อแน่นอน คุณสองคนได้สานต่อความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสที่ มีโอกาสที่คุณสองคนจะได้อยู่กัน อยู่กันยันแก่ยันเฒ่านะ เป็นพลังงานตรงนั้น เพราะเป็นพลังงานของเนื้อคู่อะ มาคอยเกื้อหนุน มาคอย support มาคอยให้กำลังใจกันและกันอยู่แล้ว แม่หมอจะให้ไพ่สำรับนี้นะ ช่วยบอกพลังงานของคุณกับเขาเพิ่มเติมนะคะ Release your ex อย่างที่บอกไปนะ ไม่ต้องไปเครียดนะคะ เคลียร์พลังงานลบๆ เคลียร์พลังงานอะไรที่ ที่ ที่มันดูไม่โอเคอ่ะ มันทำให้ความรู้สึกสดใสสดชื่นในความรักของคุณนะมันจืดจางอ่ะ ไม่มีอะไรความรักของคุณในครั้งนี้ดูแล้วมี passion มี passion มากๆ แล้วเป็นความรักที่ดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่เสมอๆ เพียงแค่มันจะมีพลังงานบางอย่างที่มันมีความวิตกกังวลความเครียด ความไม่แน่อกไม่แน่ใจกันและกัน คือยังใหม่ซึ่งกันและกันอยู่อ่ะ ดังนั้นน่ะ ปล่อยผ่านอารมณ์หรือความรู้สึกที่มันยังไม่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นความเครียดความกังวลน่ะ ปล่อยไปเลย เอา เอาแต่ความสุขความรู้สึกดีๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องเอามาจับเป็นประเด็นนะ เพราะคุณสองคนดึงดูดกันและกัน คุณกับเขาอ่ะคือคนที่เหมาะสมกันที่สุดในช่วงนี้ เพียงแค่เปิดใจ เพียงแค่แสดงความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด ให้ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน คุณอยากจะให้เขารับคุณได้ในตรงไหนก็บอกกันได้ว่าเออเราเป็นคนแบบนี้นะ แล้วก็เขาก็เหมือนกัน เขาก็ให้เขาแสดงตัวตนของเขามาก่อนเลยว่าเออเขาเป็นแบบไหน ช่วงต้นๆเนี่ยถ้าถ้าแสดงความเป็นตัวเองออกมาเราจะรักแล้วก็ชอบกันในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นของจริงของแท้จนมันนึงไม่ต้องเสียเวลาในการคบกันแม่หมอมองว่าอย่างนั้น แล้วคุณสองคนก็จะคบกันได้ ถ้าเปิดเผยความรู้สึกข้างในโดยที่ว่า พูดกันตรงๆ มีอะไรพูดกันตรงๆเลย ไม่ต้องลับลมคมใน ไม่ต้องอ้ำอึ้ง ไม่ต้องกลัวที่จะแบบนู่นนี่นั่นน่ะ แม่หมอมองว่าคุณก็ชอบคนตรงๆด้วย คุณก็ชอบแบบว่าเออมีอะไรก็พูดตรงๆมาเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนั้น จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันทีหลัง ในในเรื่องที่ที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะ ปัญหามันเล็กน้อยมากๆ เล็กน้อยชอบมีปัญหากระจุงกระจิง อะไรแบบว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆกวนใจกันเท่านั้นเอง ก็เคลียร์เรื่องตรงนี้ซะความรักของคุณจะได้แบบสดชื่น แล้วก็แบบ โอเคมากๆเลยที่แม่หมอเห็นนะคะ ก็วันนี้คุณเจอคนที่ดี เขาก็เจอคนที่ดีอย่างคุณเหมือนกัน แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ